สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแม่ไม้นักบริหารนะครับ วันนี้คุณชูศักดิ์เดชเกรียงไกรกุลประธานกรรมการของ Marketing Guru Association ก็มาร่วมรายการนะครับ คุณชูศักดิ์ก็เป็นเป็นผู้สนับสนุนรายการนี้ด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าเวลามาคุยกับพวกเรานี่ก็จะมีมีเรื่องอะไรใหม่มา
ครับ
เรื่องที่ว่านี้เนี่ยนะฮะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ย่อๆว่า KAM กรุณาอย่าอ่านเป็นภาษาไทย เพราะว่าฟังดูแล้ว
ดูน่าเกลียดยังไงใช่ไหมอืมครับ
มันยังไงชอบกลอยู่นะครับนะฮะให้อ่านเป็นตัวย่อว่า KAM
ครับ
ซึ่งย่อมาจากว่า Key Account Management ครับ
Key Account Management ครับ
กลยุทธ์การบริหารลูกค้ารายใหญ่
ครับ
นี่หรือรายสำคัญ
ครับ
สุดแท้แต่ไอ้อันนี้แหละครับคือสิ่งที่
ครับ
โอ้ มันมันมันน่าฟังแล้วก็อาจจะอาจจะอาจจะมีคนที่
มันน่าฟัง
ทำเรื่องนี้อยู่นะคุณชูนะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่อยากเปิดเผย
อ่า
แต่คุณชูเองเนี่ยมีประสบการณ์บริหารลูกค้า
มีประสบการณ์บริหารลูกค้าครับ
รายใหญ่เนี่ย มาหลายครั้ง
มาหลายองค์กรครับ
นะคุณชูบอกไม่ห่วงเรื่องนี้เปิดเผยได้อ่านะครับ
ครับ
แต่กลยุทธ์ใครกลยุทธ์มัน
ถูกต้องครับครับ
อ่าอันนี้คือสิ่งที่ประพฤติปฏิบัติมา
ใช่ฮะใช่
นะครับก็ทำมาอย่างนี้
ครับ
นะมีรูปแบบอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรียนรู้กันนะครับเอาเท่าที่เป็นไปได้
ครับ ครับผม
แล้วถ้าเผื่อท่านยังสนใจต่อนะครับ
ครับ
ท่านเอาเบอร์เอาไว้เลยนะครับ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า แปด แปด และ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หก เก้า
ใช่ครับ
นะครับ เอ้า เดี๋ยวเรียนรู้กันครับว่าเรื่องของ Key Account Management การบริหารลูกค้ารายใหญ่เนี่ยมีสาระสำคัญยังไงบ้าง
ครับผม
เชิญคุณชูศักดิ์ครับ
นี่ต้องเกริ่นนิดนึงครับว่าจริงๆ Key Account Management เนี่ย
ฮะ
มีมานานแล้วแหละฮะ
ครับ
เราจะเรียกว่าการบริหารลูกค้าขาใหญ่กำไรโตไม่ใช่ว่าไม่ใช่ขาหมูนะฮะหมายถึงว่า
อ๋อ อ่าอ่า
เป็นลูกค้าที่มี
ฮะ
ยอดใช้จ่ายสูง
อืม
แล้วก็มีมีเราบริหารแล้วเรามีกำไร
อ๋อ
ในการที่เข้าไปบริหารเขาอะนะฮะ
อ๋อ ขาใหญ่กับอะไรโต
ขาใหญ่กำไรโต <laughs> แล้วนี่
<laughs> เข้าใจใช้คำดีครับอ่า
วันนี้จึงจึงมีความสำคัญมากในการที่จะเข้าไปบริหารกิจการในกลุ่มนี้
อ่า ครับ
มันซึ่ง ผมได้รับคำร้องขอจากหลายๆองค์กรในการที่จะเข้าไปจัดการในประสบการณ์ผ่านมาประมาณ
อ่า อ๋อฮะ ฮะ
ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราก็มีประสบการณ์เข้าไปบริหารลูกค้าขาใหญ่กำไรโตให้กับลูกค้าของเราที
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อนี่มีมีคนมาพูดตรงๆว่าว่าจ้างให้ Marketing Guru Association ของคุณชูเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ช่วยไปบริหารลูกค้าขาใหญ่กำไรโตของเขาเหรอ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อเหรอ
ฮะหรือไม่ก็ train train sales ของเขา
ฮะ ฮะให้สามารถ
ที่ ให้สามารถไปบริหารลูกค้าขาใหญ่กำไรโตนี้ได้
เหรอ
เพราะมันต้องใช้ทักษะคนละเรื่องกับกับทักษะการขายฮะ
โอ้โห
อ่าเราต้องมองระยะไกลมากขึ้นซึ่งนี่มีมีความสำคัญมาก
อ๋อ โอ้โหนี่มีทั้งประสบการณ์ตรงและอ้อม
ใช่ครับ
นะฮะคือตรงเข้าไปบริหารเอง
ครับ ครับ
อ้อมเทรนคนให้เข้าไปบริหาร
ถูกต้องครับถูกต้องเพราะพวกนี้มันมันเป็นสิ่งที่มันจะต้องมองค่อนข้างระยะยาว
โอ้โห นี่นะ ครับเลยประมวลเป็นหลักสูตรออกมา
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เอาละวะ
ครับ
หนึ่งวันสัมมนา
ครับ
สามารถจัดได้นะครับให้ความรู้กับกับคนได้เพราะเรื่องนี้ถ้ารู้
สามารถจัดได้ ให้ความรู้ถ้า
เอ่อรู้ถึงแนวทางปฏิบัติเนี่ย
ครับ
โอกาสอู้ฟู่มีเยอะนะ นี่ต้องต้องเรียนเลยนะครับถ้าท่านมีทักษะในเรื่องของการบริหารลูกค้ารายใหญ่พวกขาใหญ่กำไรโตเนี่ย
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
นะได้ได้ได้เรื่องจริงๆนะ
ได้เรื่องดีจริงได้เรื่องจริง
ได้เรื่องจริงๆไม่ต้องหลายรายด้วยนะ
ครับครับ
ไม่ต้องหลายรายด้วย
ไม่ต้องหลายรายฮะ
ได้เป็นกอบเป็นกำ
แล้วก็ ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ก็คือเถ้าแก่จะบริหารลูกค้ากลุ่มพวกนี้เอง
อืม
นะถ้าพวกแบงก์ก็เรียกพวกนี้วานิชธนกิจ
อืม
private banking นะฮะ
อ๋อ
อะไรประมาณนี้นะครับ
อ่าอ่าประมาณประมาณนั้น
ประมาณนี้นะครับ
อ่า ครับ
ถ้าเป็นอุตสาหกรรมก็คือคือพูดง่ายก็ประมาณสัก top ห้าสิบ
อืม
top ร้อยอะไรเงี้ยนะฮะถ้าลูกค้ามีอยู่ประมาณสักพันรายเนี่ยนะฮะ
อืม ฮะ อ่า
top ห้าสิบ top top ร้อยเนี่ยจะเป็นลูกค้า
ครับ ก็ส่วนห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หัวครีม
หัวครีมแล้วก็ในกลุ่มนี้เรามาคัดอีกนะฮะ
อืม หัวกะทิอืม
ว่าว่าในกลุ่มนี้บางทีขาใหญ่แต่กำไรไม่โตฮะเพราะว่า
ฮะ
ชอบต่อรองชอบอะไรพวกนี้เพราะพวกนี้เคียดเขาจะไม่เข้าไปแตะ
อ่า อ่า
พวกนี้ต้องใช้วิธีการดีลอีกแบบนะฮะเดี๋ยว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 จะว่ากัน
อ่า เออได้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 เอาเอาเอาเท่าที่เวลาจะมีอ่ะให้ท่านผู้ชมเห็นเห็นภาพรวมก่อนนะจะได้ค่อยๆเรียนรู้กันไป
นะครับนะครับ เพราะ อ่าครับ เห็นภาพรวมก่อน ครับครับ
นะครับเพราะอันนี้เป็นแม่ไม้นักบริหารอย่างหนึ่งเลยครับครับเชิญครับ
ครับครับ คราวนี้ถ้าคุณว่าถามว่าตัวการบริหารลูกค้าขาใหญ่กำไรโตเนี่ย
ครับ
มันมีกี่ลักษณะ
ครับ
นะฮะผมก็อยากจะเรียนชี้แจงอย่างนี้ฮะว่า
ครับ นี่อ้อมีประกอบ
โดย อ่ากว้างๆเนี่ยเราจะมีสองสายนะฮะ
ครับ ครับ
สายแรกเราเรียกว่าเป็น distributive KAM ก็คือเป็นสายในการบริหาร
ครับ ฮะ
ลูกค้าขาใหญ่ที่เป็นพวกห้าง
อืม
ห้างสรรพสินค้า
อืม
ไฮเปอร์มา
อืม
หรือยี่ปั๊วรายใหญ่ๆ
อืมอืม
ในระดับจังหวัดระดับภาคพวกนี้เราถือว่าเป็นเป็นการบริหารที่เราจะต้องเข้าไปบริหารเขาคราวนี้ในเมื่อที่เขามีขาใหญ่กำไรกำไรโตเนี่ยก็หมายถึงว่าเราจะต้องบริหารทั้ง
ฮะ
sell in
ฮะ
คือทำยังไงสร้างยอดเข้าไปในร้านเขา
ฮะฮะฮะมียอดให้เขาไปซื้อ
ครับครับเขาซื้อสั่งซื้อเราได้เยอะนะฮะซึ่งแน่นอนเจ้าพวกนี้ไม่ได้ซื้อเราเจ้าเดียว
ฮะ ฮะ ฮะ
ซื้อคู่แข่งเราด้วย
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าไปแชร์ยังไง
อ่าอ่า
แชร์เงินในกระเป๋าเนี่ย
ให้ซื้อของของเรามากกว่าของของคู่แข่งอันนี้เขาเรียกว่า
ถูกต้องถูกต้อง
sell in
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ขณะเดียวกัน
ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรา sell in อย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ไม่มี sell out ท้องแตกท้องลูกค้าเราแตก
เออใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
อนาคตเขาก็ไม่สั่งกับเรานะฮะอาจจะมี
อ่าอ่า
สินค้าเข้าไปรอบแรก
อ่า
ถ้ายอดไม่สามารถที่จะ
ไม่เดินอืม
สร้างยอดขายออกไปได้เนี่ยก็คือเราเรียกว่าไส้แตก
อ่า อ่า
ถ้าไส้แตกนี่ก็คือหมดสิทธิ์แล้วที่จะเอาสินค้าดันเข้ารอบสองรอบสาม
ครับ ครับ
เพราะเราก็ต้องมีการทำ sell out โดยกิจกรรมทำยังไงดึงสินค้า
อืม ฮะ
ที่เราดันเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ให้ออกไปด้วย
อ่า
แล้วไม่ใช่ระยะสั้นๆนะมาในระยะยาว
ฮะ ฮะฮะหรือหรือแล้วถ้าจะดีนี่ต้องต้องต้องเรียกว่าเข้าง่ายออกคล่องเลยนะ
นะฮะ ใช่ครับใช่ครับ
คือเข้ามาโอ้โหออกดีเชอะมาเนี่ยเอ้ยสินค้าคุณดีนะเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะนี่มันทำไมต้องเก็บสต็อกเลยเนี่ยมาปุ๊บวางวางหมดวางหมดวางหมดเน่เน่เน่อันนี้
ใช่ใช่ใช่ ครับ ถูกต้องครับ วางหมดวางหมดครับ แล้วที่นี่สำคัญด้วยครับ
ฮะ
บางทีวิ่งเร็วไปก็ไม่ดี พอวิ่งเร็วไปเรา manage ไม่ดีเนี่ยสต็อกขาด
สินค้าขาดโอ้โหทีนี้ยุ่งเลย
พอขาดปุ๊บเนี่ยเขาเขาเขาล็อกเลยนะฮะ
เปิดทางเลย
ครั้งที่หนึ่งสั่งยังไม่มาใช่ไหมครั้งที่สองไม่มาครั้งที่สามไม่มาล็อกเลย
ไม่เอาแล้ว
ล็อกก็คือเราเข้าไม่ได้
ไอ้ยาทั้งทั้งที่เป็นสินค้า ขายดีนะ
ครับถ้าคุณจะมาก็คือต้องเสียค่าปลดล็อกนะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้อย่างนี้เหรอ
อ่า นะฮะ
มีโอ้โห
นะคุณจะมาอ่ะจ่ายค่าปลดล็อกนะ
ฮะ เหรอ
อ่าเพราะเพราะทำให้เราเสียหาย
ทั้งที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ย เรียกว่าสินค้าเนี่ยมาสม่ำเสมอ
แต่เขา
on shelf หมด
ใช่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 แต่ว่าถ้าปุ๊บสั่งครั้งที่หนึ่งไม่มาครั้งที่สองไม่มาครั้งที่สามมาเนี่ย
on shelf หมดเนี่ยนะ อืม
ไม่มาเนี่ยก็เขาสามารถล็อก ล็อกปุ๊บเราก็เข้าไม่ได้
เหรอ อ๋อ
นะฮะเพราะอันนี้ก็คือเป็นเป็นธรรมเนียมที่เขาปฏิบัติกัน
ฮะ อ๋อฮะ
นะครับเพราะในในสายของ Distributive KAM ก็คือเราขายให้กับยี่ปัวที่เป็นรายใหญ่หรือห้างสรรพสินค้า Modern Trade Hypermart อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะอันนี้เป็นขาแรก
อืม ฮะ
ซึ่งกิจกรรมเราจะต้องมีทั้งกิจกรรมในการขายเข้า
ครับ ฮะ
กิจกรรมที่สนับสนุนให้เกิดการขายออก
ให้เกิดการซื้อออกครับ
ซึ่งซึ่งการการขายออกเนี่ยนะครับมันจะเป็นกิจกรรมร่วมระหว่างเรากับห้างเรากับยี่ปัว
ครับ ฮะ ครับ
ทำร่วมกัน
ครับ
นะฮะ ในส่วนขาที่สองเราเรียกว่าเป็น direct user
ครับ
KAM ก็คือเราบริหารในกลุ่มลูกค้า
ฮะ
ที่ซื้อเรา ไปใช้โดยตรง
อืม
นะซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่เป็น ผู้ใช้ทางอุตสาหกรรม
ครับ
นะหรือเราเรียกว่าเป็น บี ทู บี
ฮะ
Business to Business คือขายระหว่างธุรกิจเข้าไปสู่ business user
อืม
นะฮะเพราะนี่ก็คือเป็นเป็นลักษณะของการนำสินค้าเนี่ยเข้าไปใช้โดยตรง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเคมี
อืม
ในอาหารสัตว์
อืม
กระดาษทิชชู่ในห้องน้ำเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือเขาไปใช้โดยตรงกับพวกท่าอากาศยาน
ครับ ครับ
โรงแรม
อืม
หรือว่าเราจะขายเป็นเป็น ingredient อาหารที่เขาเอาไปทำใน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 โรงแรมภัตตาคารเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเขาเอาไปไปใช้โดยตรง
ครับ
เมื่อเขาจะมีประสบการณ์ทางตรงกับเราเมื่อการการทำของเราก็คือเราจะต้องทำกิจกรรมในเรื่องของ
ครับ
sell in กับเขา
ฮะ
ว่าจะทำยังไง
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็น
ครับ ครับคือคือถ้าถ้าพูดถึงว่าเอาภาพรวมก่อน
เป็น way ครับ
นะครับเรื่อง Key Account Management เนี่ยนะฮะภาพรวมก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะแบ่งออกเป็นสองปีก
ครับ
นะครับนะฮะในในส่วนของร้านค้าปลีกที่เราไปดีลด้วยยี่ปัวซาปัวทั้งหลายแหละ
ใช่ครับ
นะครับก็จะต้องรู้เรื่องทั้งหลักการในการที่จะทำให้เขาสั่งของเราสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้องไปช่วยเขาให้ให้เขาขายของของเราได้ตลอดเวลาและไม่มีขาดตอน
ถูกต้องถูกต้อง ตลอดเวลา ไม่มีขาดตอนครับ
นะครับไม่ไม่มีการส่งสินค้ามาไม่ทัน
ใช่ใช่
นะฮะขอผัดวันไปก่อนหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วสุดท้ายก็ไปเปิดโอกาสให้คู่แข่ง
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นไม่นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือการที่ไปหาลูกค้าโดยตรง
ครับครับ ถูกต้องฮะ
นะครับนะ
ซึ่งอันนี้ก็คือผู้ใช้ผู้ใช้ทางอุตสาหกรรมหรือว่าเอาเอาสินค้าเราไปใช้ต่อนะครับซึ่งอันนี้จะจะค่อนข้างเห็นชัดเพราะเขาก็สามารถที่จะให้คอมเมนต์เราได้หรืออะไรได้แล้วเราจะไปสร้าง
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
value อะไรเขาก็ว่าไอ้ต่อเนี่ย
ครับครับในในส่วนของ
นะครับ
direct user เนี่ยจะไม่มี sell out นะครับเพราะว่าเขาซื้อของเราไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เขาไม่ใช่เอาไปขายต่อเพราะถ้าลงว่าเขา
ครับ
user เขามีซื้อของเราไปขายต่อนี่คือเขาขายทิ้ง
ใช่ครับ
ของเฮงซวย <laughs> ถูกไหมไม่อันนั้นไม่ต้องมีนะไม่ต้องไปบริหารนะ
ไม่ต้องไปบริหารนะครับ
อ๋อซื้อของเรามาแล้วต้องอยู่ยาวๆ
ใช่ครับใช่
อ่านะฮะยังต้องใช้ได้เรื่อยๆอ่าโอเคนะครับอ่ะดูภาพต่อไว้นะฮะ
ได้ใช้ได้เรื่อยๆนะครับนะครับ ครับ
ครับ
อันนี้ก็ เพราะ KAM เนี่ยบางคนคิดว่าใช้ได้กับลูกค้าทุกราย
ฮะ